สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันกับซ่องแม่บุญมาอีกแล้วพ้อกันตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเออมื้อนี้มีแดดแต่เช้ามื้อนี้เนาะอ่าทางสบุญก็ยังบ่ได้ออกไปไสเพราะว่ามื้อนี้ทางลูกชายก็อ่าบ่ค่อยสบายนี่ก็เลยให้เราอั่นพักผ่อนอ่าใส่น้ำเกลือให้จักหน่อยก่อนเพราะมีเหือมีแห้งไอ้ต้นก็ได้เนาะมื้อนี้ทางสบุญก็อยู่เฮือนอยู่ซานอ่า ยังบ่ได้ออกไปทางใดอ่าส่วนโชคไซก็กำลังสิลงไปโรงเรียนอ่าแต่ป้าก็ลงน้ำกันบ่นี่
ไปลงน้ำกันลงชงไปลูกละอ้ามึงเนี่ยน่ะคน
เว้าแน่สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
หยุดกันหยุดกันโชคไซสิลงเรียนบ่
โดย
อ่าลงห้องได้มื้อนี้นี่แนมกล้องนี่แนมกล้องนี่
ห้องปสองสินะวะ
ห้อง ห้องปสอง
ตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ
โดย
เอ้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าไปอืมเพิ่นสอนหยังจื้อเด้อลูกเด้อครูบอกหยังโชคไซอย่าดื้อเด้อเด้อ
โดย
เอาสบายดีก่อนก่อนสิลงนะ
สวัสดี
เอ้าอย่าเฝ้าสีซะเอา
สวัสดี
<laughs> ไปอืมพูดนะโอ้อืม <laughs> ทางพุ่นกับลงเฮียนบ่เซลเซลลงอะนะพู <laughs> โอ้ป้าพาลงอืมโชคชัยอ้าวไปไปนี่ไปได้ <laughs> ยังบ่ลงบ่นี่ก็เมเจียอยู่เออโอ้ไปแล้วโชคชัยหน่อยก็ปลาเล่ป้าลงส่งก่อนมื้อนี้มื้อแรกอยู่น้องใส่ชัยวินบ่ลงบ่อ้าวไม่ตู้แล้วเผา <laughs> ไปแล้วโชคชัยให้ป้าลงส่งแล้วเพิ่นว่าเอาขึ้นห้องปสองว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะป้าถึงฟ้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยผู้ถึงฟ้าวันนี้เมื่อคืนนี่ตกเบิดคืนพี่น้องตื่นนอนมาแบบอ่าสีเศร้าๆเอ้าก็ฝนตกเศร้าแล้วว่าวันนี้ว่ะเพิ่นสีวินวินหัวว่าซั่นอ่าก็เลยอันพี่ต้นมักพริกมักพายโอ้ยังบ่ได้ถอกกาบหน่อไม้อยู่นี่สบายโดยใส่น้ำเกลือให้ลูกชายก่อนพี่น้องเอ้ย
เกลือให้หมดบ่นี่คนต้นนั่นมันแพทย์หมอ
ใส่ได้อยู่เนาะวินหัวบ่สั่งใส่อะลูกเติมพลังเติมน้ำมันให้คนก่อนไปยามใดเติมแต่แต่รถ <laughs> สิมีเมื่อยล่ะวะขับรถไกลเลยใส่น้ำเกลือให้ อ่าไปแล้วบ่เป็นจั่งใด
อืม
บ่ได้ต่างบ่บ่ได้วินบ่ได้หยังบ่
บ่บ่ได้วินเลย
อืมเด้อเป็นหยังก็บอกเด้อ
โดย
บ่ได้ไปใส่โรงหมอดอกพี่น้องเอ้ยใส่อยู่เรือน เติมพลังให้เลากัน เจ็บบ่คันเจ็บแล้วมันผิดเส้นเด้อยู่นอกนี่แหล้วมันจั่งบ่ร้อน
ว่ามันก็ เครื่องกันยังไงอะ
เออเครื่องเด้อปากบาดมัน ปากบาดมันเด้เป็นจั่งใดเฮ็ดสีวินๆบ่หรือว่าเป็น
ก็หันวินยา
กินนี่ถือกินยาแล้วคิวบ่
แม่น
อ่าบ่แล้วแบบว่าก็อยากใส่น้ำเกลือเป็นจั่งใดมันเมื่อยบ่หรือว่าแนวใด
แบบ เมื่อยแบบมักเป็นวิน
มักวินสิลึงสิลิงนะ
มักวินหัว แม่น
อืม
มักแบบวูบมาแบบตาลาย
เออ
หมุน
เพื่อนมักหมุนบ่
โดย
อืมๆๆเอาพักผ่อนมานี่พักผ่อนมานี่ใส่น้ำเกลือให้เราเติมพลังให้เรากันเออเติมให้ลูกชายเนาะเอ้ยเออใครแน่มื้อนี้เห็นแสงแดดเมื่อวานนี่ก็แดดอยู่วานนี่มื้อแต่ว่าคืนนี้ตกเมื่อคืนนี้ตกเบิดคืนแต่ตื่นเช้ามาและแดดสิอยู่นี่บ่
เอาเข้าในเรือน
อยู่ในเรือน
โดย
อืมอยู่นี่เป็นจั่งใดมันจั่งเย็น
มันนั่นนะ
หือเป็นจั่งใด
มันก็บ่เย็นดอกมันแดด
มันแดดส่องบ่
สิอ้าวแหน่
ป้ายังลงชงโชคชัยอยู่พี่น้องเอ้ยโชคชัยลงเฮียนมื้อแรกแล้วมื้อนี้อ่าลงไปแล้วตื่นเต้นอยู่หั่นเอาเบิ่งแค่สิเอาเข้าเบิ่งสิแก้เอาบ่เป็นหยังดอกอ่าใส่น้ำเกลือให้หันให้แรงกว่าเก่าไปเที่ยวมาบัดเมื่อยบ่บ่รอดชอดแชด <laughs> บ่ได้พี่น้องขับรถมันไกลขับตั้งแต่บ้านไปฮอดบ้านทองใสนี่ก็สี่ชั่วโมงแล้วฮอดบ้านทองใสนี่ก็เมื่อยหนึ่งแล้วให้พักผ่อนอยู่หั่นนอนได้คืนหนึ่งนอนสองคืนสองคืนก็ขึ้นปากเซต่อขึ้นไปปากเซจากปากเซก็ไปสาละวันจากสาละวันมาอีกขับรถเบิดเมื่อยแหน่จักหน่อยไปให้แม่ว่าจับให้
อืมลองฟัง
มันจับแล้วแม่สิเอามอนไป
โทรศัพท์เข้ามานะ
หือ
โทรศัพท์
อ่ะมื้อนี้ก็นั่งอยู่เรือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ยพอดีทั้ง อ่าเติมน้ำให้ทั้งลูกอยู่ให้เรามีแฮงเนาะ เพื่อมื้อนี้ก็สบุญก็ยังบ่ได้ออกไปไสเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พอดีอัน สบุญก็อยากให้อ่าแจ้งทาง เอฟ ซี ได้รู้นำกันเนาะ ที่ว่า สบุญเคยคืนเงินให้ทางบ่แสนที่เราซื้อปูนช่วยสมทบมาแหละให้เงินเกินเกินเราไปพี่น้องเอ้ยเราซื้อปูนสิบกระสอบเนาะ ซื้อปูนสิบกระสอบแต่ว่าสบุญคืนให้เราบัดยี่สิบกระสอบ พอดีเราก็เลยเอาเงินมาคืนให้สบุญอีก อ่า เราซื้อไปอัน แล้วเราให้เขาเบิดแปดแสนเลย อ่าบัตรสบุญให้เราไปผัดหนึ่งล้านสามแสนกับ แปดสิบพัน ทางบ่แสนก็เลยเอาเงินมาคืนให้สบุญนั้นห้าแสนกับแปดสิบพันเนาะบ่แสนคืนให้สบุญเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าคืนให้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ มื้อนี้ก็มีแสงแดดท้องฟ้าแจ่มใสขึ้นแน่แต่ว่าคืนนี้นะ ฝนก็ตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยอ่า ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่แห้งลิ่นๆเนาะ อ่าลิ่นๆแต่ว่ามื้อนี้ก็ ท้องฟ้าก็แจ่มใสงดงามมื้อนี้ แต่บ่ฮู้ว่าตอนแลงหรือว่าจั่งใดสิตกอีกบ่เนาะมีทางใดยังฝนตกอีกแน่บ่พี่น้องเอ้ย อืม ทางสมุนใส่น้ำเกลือให้ทางลูกชายแต่เราบ่ได้ไปใส่อยู่โรงพยาบาลโรงหมอดอกอ่า ใส่แล้วก็มานอนอยู่เรือนนี่แหละพักผ่อน มีแต่ไปก็ไปบ่ได้พักผ่อนแล้วอยาก สิวินๆแล้วว่ะเวลาลุกขึ้นแล้วมันอยากมิ่งอยากอยากหน้ามืดอิหยังประมาณนี้นะอ่า ก็เลยใส่ให้เราพอเรามีเหือมีแฮง ซื้อมาใส่ ตอนนี้ก็ให้พักผ่อนอยู่ส่วนซกไซหน่อยก็โรงเรียนแล้วเข้าโรงเรียนมื้อแรกแหกมาน จักสิเป็นจั่งใดแล้วมื้อนี้ทางซกไซป้าลงไปส่งบ่ทันได้ขึ้นมาอยู่อ่า ป้าลงไปส่งคือว่ามื้อนี้ก็มีแสงแดดก็เลยเอาเสื้อเอาแพรออกมาตากพี่น้องแต่ยังบ่ถือแสงแดดอยู่ ฝนนี่ปู๊บ่อยากสิเว้าเลยพี่น้องเอ้ยมาตกคักตกแน่กระดกกระดอก คือว่าล่ะเนาะฤดูกาล บัดดะบัดยามแล้งนะเอิ้นให้ตกก็บ่ตกยามแล้งนะ อันนี้ฤดูเพิ่นฤดูฝน มื้อนี้ก็ ต้นเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นเดือนแล้ววันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกันยา แม่นบ่สะบุญเบิ่ง วันที่หนึ่งเดือนกันยาพี่น้องเอ้ย หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า พอดีวันที่เก้า วันที่เก้าวันอังคารพอดีวันที่เก้า เดือนเก้า พอดี ครบวันเกิดของสบุญ พอดีวัน เอ้าเอ้ามันยังวันนี้ <laughs> เอาระวังไหม เออ มันห่วงลูกเนาะ โอ้ระวังเด้อเด็กน้อยนั่น จับไม้แล้วก็ย่างไปแล้วแล้ว โอ้ เออห่วงลูกมันเด้ เออมันห่วงมันเห็นมาแล้วมันนั่นผมไม่ได้ <laughs> กำลังจีไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วอ่ะ เออ เอ้ยอ่ะ อ่ะพี่น้องเลยนะพอดีอันเขาเจ้าว่าสิโรงเรียนว่าซั่นพอดีงัว งัวอยากซนว่าซั่น อ่ามันบ่ได้อยากซนคนดอก อ่ามันก็อยากซนนั่น หมา สมุนก็เลยนั่งเว้าเนาะวันที่เก้า วันที่เก้าเดือนเก้าพอดีครบรอบกับวันเกิดของสบุญวันสามสิบเจ็ดปีเต็มพี่น้อง <laughs> สามสิบเจ็ดปีเต็มว่าซั่นเอ้าสี่สิบเจ็ดปีเต็ม นะจังใดกาใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเฒ่าไปอีกหนึ่งปี เนาะทางสบุญก็ได้ พอดีครบสี่สิบเจ็ดปีเต็ม อ่ะจังใดกาเฒ่าไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิห้าสิบปีมาแล้วใกล้สิไปหาถ่ายคลิปบ่ได้แล้วเฒ่ามาเลยเนาะ วันนี้ก็พักผ่อนอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าคือเดิมพี่น้อง อ่า อ่าจังใดก็ มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละมื้อนี้ พูดแหละสบุญกา วิทย์ ห่อข้าวสากพี่น้องอีกประมาณมื้อนี้เก้าค่ำ เก้าค่ำวันจันทร์สิบวันคาน สิบเอ็ดวันพุธสิบสองพฤหัสสิบสามศุกร์สิบสี่เสาร์ ใส่บาตรถือวันอาทิตย์บ่บัดนี้ ถือวันอาทิตย์บ่ใส่บาตร ห่อข้าวสากเนาะห่อข้าวสลาก เดือนสิบเพ็งเป็นยังไง เดือนสิบเพ็ง ที่สบุญเกิดนี่บ่แม่นว่านั่นดอกถ้าว่าทางผู้เฒ่าโบราณพ่อแม่เฮา เว้านะถ้าว่าตามเอาตามมื้อเกิดอหลีนะแม่นว่าเดือนสิบมื้อเพ็งมื้อห่อข้าวสากเลยมื้อวันเกิดสบุญเนาะแต่ว่าปีที่สบุญเกิดมันตรงกับวันที่เก้า อ่าตรงกับวันที่เก้า ถ้าว่าแม่นอันนี้ก็แม่นเดือนสิบเพ็งอ่าเดือนเก้า เดือนเก้าลาวเฮาพี่น้องถ้าว่าเป็นคนนั่นบ้านเฮาแบบเพิ่นเอิ้นตามบ้านนั้นนี่เฮาแบบว่าห่อข้าวนี่มันเป็นเดือนสิบเดือนสิบเพ็ง มื้อขึ้นสิบห้าค่ำเนาะสบุญเกิดนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันที่มันก็ สิเลื่อนไปถึงวันที่เก้าเดือนเก้าพอดีซ้ำนั่นเลย คือสบุญเกิดนี่สิถือกันกับอ่า มื้อวันจันทร์ เดือนสิบเพ็ง ตามที่แม่เพิ่นบอกดอกแต่แต่แต่สะบุญเกิดมาที่แรกเพิ่นว่าสิใส่ชื่อบุญเพ็งแหล้วเกิดมื้อเพ็งใหญ่เพิ่นน่ะ ใส่ชื่อบุญเพ็งบ่เพิ่นน่ะ ก็เลยขี้ไห้บัดนี้พี่น้องเอ้ยขี้ไห้ไห้ดีเพิ่นว่า <laughs> ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นนะบ่แม่นบุญเพ็งเนาะก็เลยเปลี่ยนเป็นบุญพม่าว่าซั่น อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะประมาณนี้แหละวันนี้ก็ได้ตั้งสบุญกาบ่มีหยังหลายดอก ส่วนลูกชายก็ อ่ะเขาก็อยู่ในแล้วอยู่นี่มันมัน ยันมันแดดส่องเลยบัดถึกยันว่าแม่ย่างออกไปนอกไปหยังเนี่ย ยันถึกเถื่อฝนตกแล้วลุกไปผู้เดียวเรา เพราะว่า ป้าเราก็บ่ทันได้ขึ้นมาอยู่แล้วป้าก็ได้ลงส่งหลานก็ เล่นอยู่แคมห้องเงาะโรงเรียนพู้นแหละโรงเรียนเราคนมักเล่นแต่เก่าเนาะ แม่อยากลงส่งก็บ่ให้ป้า ลงกับป้า สุขใจนะ ป้าก็ซ้ำลูกเราแหละพี่น้องเอ้ยตำติ๊กตำไต้แนวคนบ่มีลูกป้าบ่มีลูกบ่มีผัว หักลูกหักหลานคือลูกตัวเองเราก็ได้ แล้วก็เลี้ยงมาลูกสมุนสามคนก็ช่วยกันเลี้ยง แพงแพงหลาน อ่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจะได้อาม เคอยู่บ่น้อย เนย อยู่ในอยู่แหละ <laughs> เห็นแล้วพักผ่อนอยู่ในมีแต่ไปก็ไปพี่น้องเอ้ยบ่ติแล้วแหละดำหน้าแล้วบัดมาไปกับแม่ ไปกับแม่แล้วพักผ่อนบัดไปเกี่ยวข้าวได้นี่เดือนสิบเอ็ดเนี่ย ออกหลังออกพรรษานี่ก็เกี่ยวข้าวได้นี่บ่ได้โดนเลยพี่น้องแป๊บเดียว อ่าคือว่านี่ก็เดือนสิบเพ็งนี่ใส่ข้าวสารนี่เบิดเดือนสิบนี่ก็ ออกพรรษาหลังออกพรรษาไปก็เกี่ยวข้าวแซ่ๆแล้วว่าเดี๋ยวนี้ข้าวมันก็ออกแล้วมันถอดห่วงบ่ได้ได้ดังบอนนะ ตามทางมานี่ถอดห่วงเบิดแต่ทางหน้าสบุนบ่ฮู้ว่าออกหรือบ่ เห็นป้าแล้วบอกว่าสวยแล้วว่าซั่นเพราะว่าหน้าสบุนเข้าดอนะลำหลัง บ่ที่สบุนจ้างเขาเจ้าไปดำมาแหละ ไว้มันออกอีกก่อนมันแดดก่อนสบุนสิไป ให้พี่ให้น้องพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่หน้าอีกเนาะอ่ะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะขอบมกขอบใจทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดี